จริงเล่นได้จริง โอเคตายสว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 ยน้องชายสวยน้องชายสวยอันตีมีพอดี สวยมากครับเลขาอันดับหนึ่งของฉัน ตายโอเคสวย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  กำลังมาช่วยกำลังมาช่วยโอ้โหเพื่อนช่วยทำงานดีจัด ขอรับแล้วกันนะโอเค <laughs> เพื่อนบอกคุย
สนใจเติมเกมทักเพจเทนกุตี้ช็อปหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับรับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับเติมผ่าน OpenID ปลอดภัย 100% ไม่มีการโกงแน่นอนทักไปได้เลยนะครับ
ผมเพิ่งโหลดเกม Far Cry 4 มาเล่นนะครับผมภาพโคตรสวยอ่ะ Far Cry 4 สวยมาก แบบ ยังไม่ได้เล่นไปแป๊บเดียวเองนะเดี๋ยววันนี้จริงเล่นได้จริง โอเคตายสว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 ยน้องชายสวยน้องชายสวยอันตีมีพอดี สวยมากครับเลขาอันดับหนึ่งของฉัน เสร็จโจครับผมไปไปไป ปั่นหนึ่งทีนี่อุ้ยสวย เอาหรอเอาหรอกล้ามา ตายเคสวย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  โอ้เกือบตายว่ะ เฮ้ยสวยโอ้โหน้องช่วยเอาป่าด้วยอ่ะ มันได้ฟ้าแล้วว่ามีผนิตด้วยอ่ะเสียใจจังแบบเวทไม่ได้แล้ว ต้องไปเอาฟ้าตัวเองสินะ สวยน้องมันมีคนไปปิดน้องอ่ะ นี่มันเล่นเป็นว่ะเฮ้ยมันเล่นเป็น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  มันเล่นเป็น โอเค double buff แม่งเลยจบๆ มัน <coughs> กำลังไปมามันกำลังไปกำลังไป เมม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  อันนี้ผมเมมนะครับผมได้อยู่ได้อยู่ เวทเวทเวท คลิปไม่ออกว่ะคลิปมันเข้าข้างกูให้มันรู้สบายน้อง ดีฮะสวัสดีน้องกระต่ายน่ารักด้วยผมวันนี้เพิ่งมาเหรอ เจอกันวันแรกนะผมไม่ได้เจอกันนานหน้าตาดีขึ้นเยอะเลยนะครับนี่ เจอเอาหมดเอาหมดไม่สนเอาหมดไม่สน กำลังมาช่วยกำลังมาช่วยโอ้โหเพื่อนช่วยทำงานดีจัด ขอรัดแล้วกันนะโอเค <laughs> เพื่อนบอกคุย <laughs> ถึงกระด่าพ่อเลยนะอย่างนี้ ตีตั้งนาน ชนะมาประมาณโอ้โหวันนี้ผมยังไม่แพ้นะทุกคนจริง แต่จะบอกน้องออมว่าวันนี้ยังไม่แพ้นะครับน้องออมนะครับผมยังไม่แพ้เลยนะอยากแพ้อยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่แพ้นะผมแปลกใจเหมือนกัน แย่มากพี่ <laughs> เอาหมดไม่สนลูกใคร โอ้ของเล่นเยอะจัด โอ้กูก็เดินลุยซะเลยล่ะ เดินผ่านทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าแบบชิวๆ เดินผ่านทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าชิวๆครับผมนี่เอาป่าแบบเวทป่าแบบรวยๆรวยๆ ไม่ต้องเอาตังค์ฉันจะเอาทุกอย่างของแกไป อ้าวขอบคุณครับ <laughs> ไอ้หน้ากบนี่แม่งโคตรฮาเลยวะต้องเอา dark ครับผม เอา dark ดีกว่า มันทำให้เรากดฝั่งตรงข้ามได้ดียิ่งขึ้นนะผมสำหรับ Dark Slayer นะนี่สาระ RV by TMC นะผม มี flicker พร้อม มี flicker พร้อมเล่นทุกอย่าง <coughs> ของเขาตัว DPS ปะ ตัว Birds นี่ได้แบบชิวๆ ไป เฮ้ยอาเธอร์มึงกำลังไปหาน้องอ่ะระวังนะ เวทป่าเลยเวทป่าเลย ผมโดนว่ะ ปล่อยกลางแล้วกันสวยสวยเอ้ยมินเว้ยหูตาไวนี่ว่ะเพื่อนหูตาไวมาก มาตีละตีละตีละ มาดูก่อนนอนเฮ้ยทำไมนอนเร็วจังอ่ะเพิ่ง4 ทุ่มเองนะ วันนั้นเห็นนอนเที่ยงคืนนะผม วันนั้นเห็นนอนเที่ยงคืนนะวันนี้นอน4 ทุ่มเองเหรอใช่ที่ไหนไม่ได้บัฟฟ้าเลยนะ บัฟฟ้าได้เลยนะครับผมบัฟฟ้าได้เลยนะ เฮ้ยร้านไม่ทันนะ ร้านไม่ทันนะเสียจุยจังเสียจุยจัง นี่ตีแต่ป้อมเว้ยเขาเรียกว่าสายป้อมของแท้ <laughs> ทาร่าสายตีป้อม มันตายปะ flicker แล้วอ่ะเอ้ยแต่ว่าก็ไม่เสียอะไรนะผม ถ้าเมื่อกี้นอน warp นอนแบบว่าจังหวะ warp ดีมากเลยนะรู้ว่าคนไหนจะตาย warp เร็วมากเลยนะผม นอนเล่นนะไม่ใช่นอนอะไรอะอะไรอะไรอะเอ้ยกามอีกแล้วกามอีกแล้วกามอีกแล้วนอนเล่นนะไม่ใช่นอนอะไรนอน อะไรอะ เราเป้าหมายปณิธานเด็ดเดี่ยวทุกคนเราปณิธานเด็ดเดี่ยวอู้แต่ว่าขี้ไม่เหลือแล้ว ถอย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  ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยก็ต้องเขาเรียกว่าเป็นหลักประกันนะสมมติถึงเลทไปก็คือดีครับผมเข้าใจปะเป็นตัวหลักประกันนะซึ่งดีแล้วผมเฮ้ยปลาดอกจังหวะแม่นจัด เฮ้ยก็ทำเป็นว่ะทำถึงแต่ว่าตอนนี้ถึงจะทำไม่ถึงแล้วผมมันจะทำไม่ถึงแล้วมันจะทำไม่ถึงแล้วตายโอ้โหทำถึงจริงทำไม่ถึงอ่ะถึงก็อะไรอ่ะไหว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  ทำถึงจริงทำถึงจริง ทำถึงจริงเดินเลยเดินบวกเดินบวกเดินบวกเออ <laughs> แทงให้แทงให้แทงให้ แทงให้แทงให้ยิงไปยิงไปโอเคดันก่อนดันคลิปก่อนดันคลิปก่อนดันคลิปก่อนพี่ดันคลิปก่อน เลนล่างกำลังได้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวตายเอ้ยทำไมกี่ตายแล้ว โอเคโอ้ทำไมกี่เอาหมดเลยอ่ะทุกอย่างทำไมกี่พลาดทุกอย่างกับเกิดจากเราอ่ะไม่กลับบ้านอะไรนี้ไม่มีกลับครับผมกลับทำไม โอเคตีป้อมตีป้อมจบได้จบได้ อู้เจ็ดแมม ลืมเอาบนอ่ะทุกคน เพื่อนใครมีตัวดีเบสบ้างเอากอท้อนดีกว่า เอาดาร์กนะได้26วิเกิดได้ผมไป โอเคนี้เราได้เปรียบนะซึ่งดีมากเลยนะครับบัฟฟ้าได้เลยนะแดงฟ้าได้หมดแล้วผมพี่ไม่เอาต้องการอะไรทั้งนั้นละพี่ต้องการแค่เพียงเงินนำมากใช่ผมดีแล้ว <laughs> ขอดาวกูคืนเถอะนะเกมนี้นะ ต้องไปดัน wave ก่อน wave หนึ่งผมไปดันล่างแล้ว ดันแม่งสูงๆเนี่ยแหละ บอกเมมอ่ะเมมดิตาท้ายต้องเมมครับผมโอ้มันตีเราอ่ะ มันมาปะ โอ้โหมันพอก็รู้เลย เดี๋ยวเพิ่งกลับน้องชายพี่มาเอาดาก่อน เอาดาก่อนเอาดา แป๊บนะเดี๋ยวมาได้เลยครับผมไปไหนอะไปนอนเหรอ รีบไปนอนจังเลยนะเธอน่ะ23 13 วิเดี๋ยวปล่อยบนเลย โอเคไปบนนะไปบนนะเธอ ไปบนนะครับผมไป ฝากดูแลป้อมก่อนเดี๋ยวด้านล่างส่วนพี่ด้านล่างจ่อเลยยังไงมันก็ต้องไปอ่ะ เกมนี้ทำดีมากเกมนี้เพื่อนเราเก่งมากครับฟูดันล่างสุดตัวยาวๆเลยยาวๆเลยใส่ดันใส่ดัน macro เป็น macro map ของแท้แท้วะ แล้วดันแค่วันนี้ทุกคนยังไงคลิปเราก็สู้ไหวนะอันตีมันใช้ไปแล้ว โอเคดันโอเค โอเควิ macro โคตรสวยเลยจริงเกมนี้ macro สุดจ้า เพื่อนร้องไปปลอบก่อนเฮ้ยร้องไห้ทำไมเพื่อนเป็นอะไรร้องอ่ะ น้องออมไปทำอะไรเขาอ่ะ โอ้โหแล้วคือจบได้จริงสบายโอ้ดูดิลำโอ้โหวันนี้ออมสินกินข้าวแซ่บจัด กลับมาดิ ไม่กลับมาเฮ้ย ทำไมไม่กลับมา เฮ้ย เฮ้ย อย่า ช่วยตีหน่อย ช่วยตีหน่อย <laughs> น้องออมชอบแกล้งเพื่อนเพื่อนร้องไห้เลยใช่ครับผม น้องออมแอบเอากางเกงในเพื่อนไปซ่อนนะครับผม ไม่ดีเลยนะน้องออม คือการที่เราจะเอากางเกงในเพื่อนไปซ่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ แย่มากนะผมยิ่งกางเกงในที่เป็นกางเกงในลายคิตตี้เนี่ยยิ่งแย่มากเลยนะผมเป็นกางเกงในคิตตี้ลายสีชมพูแย่สุดๆเนี่ยครับของชอบแบบนี้เนี่ยคิดว่า เป็นคนที่ใจร้ายมากนะครับผมขออนุญาตแบนแฮชแท็ก แบนน้องกระต่ายน่ารัก แบนเลย มันน่าเสียดายก็ตรงที่เธอไม่มีเขาเราก็คงไม่ได้รักกันอยู่ดี ฉันไม่ใช่คนที่เธอต้องการ โอ้โห แล้วซินเอ็กโนรีนะครับผมติดตามคลิปใหม่ของเขาได้ที่ซินเอ็กโนรีนะครับนี่ได้ที่หนึ่งนะครับวันนี้กินข้าวแซ่บมาก นะครับแต่ไม่ลงคลิปเลยอ่ะพี่รอคลิปใหม่จากน้องออมสินอยู่นะครับผมแต่ว่าน้องออมสินไม่ลงคลิปเลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาเล่นด้วยมากๆนะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่มาแบกแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลง stream ก่อนแล้วก็ไปดูพี่เอกนะวันนี้ stream ทั้งหมดกี่ชั่วโมงวะเนี่ย